ป๊าดโธ่ คนอันเอาเห็ดออกแต่ป่านะพี่น้อง สาวชื่นมานี่นะ พ้อเท่าใดคนแล้ว ผู้ใดก็เกือบเต็มกะต่าออกไป เฮามาอีกรอบสองเนาะ เก็บลำเก่าอันนี้ก็ เมื่อเช้านี้บ่ได้เบิ่งเหง้านี่ ดอกงามแฮง โอ้ มาสามคนเลยมื้อนี้ มาพ้ออันย่าอยู่ในป่า หากจักลาวไปทางใด เอิ้นหาก็บ่ได้ยิน ลาวลงทางแคมทางพุ้นจ้ะ แคมทางขวมจ้ะ กะโพดว่าคนได้เห็ดพี่น้องเอ้ย เฮาพัดฮอบสวย เฮาบ่ได้มานะ เพราะว่าเพื่อล้างเห็ดแล้วมันก็เที่ยงแล้ว ฮอยเหยียบเลยนี่นะ นี่ ขามันหัก บ่อนที่เฮาบ่เอาดอกน้อยๆนะ เขาเจ้าคือสิเอาไปเบิดแล้ว เพราะว่าเขาเจ้าเข้าไปลำ อยู่ เบิดแล้วบ่ นี่ทุกคน อันนี้คือเก็บลำเก่า สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนบ่าย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง นี่อยู่บ่ได้ หาเห็ดอีกก่อน คันบ่ได้เข้าป่าเบิดมื้อคือสิบ่แล้ว นอนบ่หลับมื้อแลง มันก็ยังพอมีหลอดเหลืออยู่ได้ละพี่น้อง แสดงว่ามันออกหมู่ใหญ่อีหลีเนาะ แต่มื้อเช้านี้เฮาลำไปแล้ว มาตอนแลงยังได้ลำอีก ว้าย คือยังหลอดเหลืออยู่นี่ เห็ดละโงก มือเดียวเด้อพี่น้อง ทุกคน เห็ดปวกไก่น้อย ป๊าดโถ คือมาใหญ่แท้ โอ้ มันใหญ่แฮง คันแม่นเก็บนี่ก็ได้เด้นี่ ต้นอายุเห็ดปวกไก่น้อย ดอกใหญ่งามๆ โอ้ อยากเก็บเด้อพี่น้อง แต่ย่านมันค่ำ เห็นฮอยเขาเจ้าเก็บพี่น้อง ลำเก่า ป๊าดโถ เลาะห้วยได้มื้อนี้ตอนแลง คนหลายแฮง ไปทางใดก็พ้อตั้งแต่คน ยังน้อยๆ นี่ ดินก็เป็นแปะอยู่ แต่มันดินดำ ยังน้อยๆ คันเฮาบ่เอา ผู้อื่นมาก็เอาคือเก่า เอาไปโลด นี่ เอาเมือแล้วก็ขี้คร้านขูดดอกซ้ำนี่นะ ดอกน้อยๆ คันเฮาบ่เอาผัดเป็นบ่อนเขาเก็บเด้ เขาก็สิมาลำคือเก่า
ปลาตัวยุง
มันอยู่ห้วยเฮ้ย เข้ามานี่
เอ้า
บ่เห็นเลยนะ หักแล้ว มันอยู่ในโพนพี่น้อง โอ้ย มันในฮอยเขาจิ้มหมุน คันบ่เอามันก็บ่ใหญ่ นี่ๆ ถอยหลัง นี่ มาเลย ค่อยมา เขาเจ้าก็เลือกเอาแต่ตัวมันใหญ่คือกัน อ้วนแฮง อ้วนๆ นี่ เอาบ่ อย่าดราม่าเด้อพี่น้อง โอ้ มีแต่หัวสีขยาอยู่ มันน้อยแฮงก็บ่เอา อย่าดราม่าเด้อทุกคนว่าเก็บเห็ดน้อย คันเฮาจ่งไว้มันก็บ่ยังนี่ เพราะว่าคนนะเขาเจ้าเยืองอยู่เบิดคืน ค่ำจักหน่อย คนน่ะเลาะแต่เช้าจนค่ำ มันขยายมาเสย เอามาเก็บเอา ป้าโทษ เสียงยุง นี่ฮอยเหยียบเลย ใกล้ๆ กันเลย มันบ่เห็น กำลังว่าสิลุกไปทางใหม่ อันนี้เห็ดมันอยู่ห้วย มันห้วยไฟไหม้ มันบ่ค่อยมีใบตอง สีมันคืออันนี้ มันบ่เห็นมันอันดีพี่น้อง อันนี้คือดินแตกคือ นี่ๆ เอานี่ก่อน มันสิซับมัน เจ้าไง่ให้มันแตก ขามันจังบ่หัก นี่ ไง่ ไง่ เออ ดินมันคือแตกอันนี้วะ
นี่บ่
นี่ ดอกน้อยๆ ค่อยล้ำไป เจ้าว่าเขาเจ้าสินี่นี่ เจ้าเขาเจ้าสิดราม่าบ่ เจ้าเฮาเก็บเห็ดหน่อย อันนี้เฮาบ่ได้เอาเด้อทุกคนนี่ มันกำลังพ่นนี่ ซ้ำนี่บ่เอา มันน้อยโพด นี่นี่นี่ ดอกใหญ่ๆ อยู่ นี่ เจ้าอย่าส่วนไปไกลหลาย อุ้ย ขาสิหัก ว้าว ขาบักยาวๆ โอ้ นี่นี่ บ่เอาจูนั่นนะ มันน้อยกว่า มาต้นเห็นเห็ดปวกพี่น้อง อ้า ยังจูม เจ้าสิเก็บบ่ อ่ะ เจ้าเป็นคนเก็บอ่ะ หรือให้ข้อยเก็บ เอาเจ้าถ่าย ทุกคน เอา คนบ่เห็นเสย นี่ทุกคน ยังน้อยๆ อยู่ พี่น่ะ เฮาสิหาเลือกแต่ดอกใหญ่มัน อันนี้คือหมู่ใหม่บ่ทันมีคนเก็บเลยพี่น้อง อยากพ้อตอนมันเป็นกุ๊กแก้วเด้ ตอนมันกำลังอยากบานนะ คือสิหลายเนาะ ยุงกัดก้น <laughs> เจ้าบ่ได้ถือมานำบ่ เอาหลีก ย่านมันถืกดอกน้อยมัน ป้าโถ ลายเบิดละขานี่ยุงกัด นี่ถอยถอย ค่อยถอย ค่อยถอย บ่ บ่ มันขาใหญ่ ขาใหญ่ อู้ มันอยู่ลุ่มแล้วมันขาใหญ่ ขายาวเด้อทุกคน เอาเลยจิ้มเลิก มันหยาอยู่ตามตีนโพน มื้อนี้มื้อหมานของสองผัวเมียค่ะ ขนาดว่าคนเลาะอยู่เบิดมื้อเลย ใกล้ๆ ทุกคน พ้อเห็ดปวกอีกแล้วพุ้น จูมยังจุ่มๆ เลย นี่ สาวชื่นเหลียวมาเห็นสองดอก อุ้ย ฮอยเขาเจ้าเหยียบนี่ ยังจุ่มๆ อยู่ อู้ ทั้งกระพ่น นี่ ฮ้าย มันๆ มันๆ ข้อยบอกให้เจ้างัดให้มันแตก ขามันจังบ่หัก เอาเบิดโลด บ่อนเฮาที่เฮาเก็บอัน EP 2 ตัวน้อยๆ นะพี่น้อง เฮาจ่งไว้เฮาบ่เอานะ มาเลยเรียบร้อย บ่เหลือจักดอกเลย มันต้องเปิดแฟลชบ่ มันจังเห็น งัดไปให้มันดินมันแตกแงะนั่นนะ ยังอยู่ได้ เก็บเลย ส่วนแล้วก็เก็บเลยเนาะ
เก็บบ่
เฮ็ดให้ดินมันแตก เอาเก็บ เก็บ เจ้าน่ะเก็บ เอาไว้ได้ยุงกัดมือ นี่เฮ็ดให้ดินมันแตกแบบนี้ แบบนี้ ผู้เก็บก็ได้เนาะ ให้จับกล้องให้ก็พอปานนั้นพี่น้องเอ้ย นี่นะจ๊ะ เร็วๆ จิ้มเลิกคักหลาย
ตื่นบ่
เมื่อละขี้คร้านขุด ปลาตุ้นจี้มานะ นี่นี่ อยู่นี่ เบิดแล้วบ่ มันคือบ่หมู่ใหญ่ๆ นี่ นี่นี่ต้น ดอกใหญ่อยู่ได้ มันหักบ่ทันพ้น ยุง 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 กะโพดว่ายุงพี่น้อง ลืมทาโลชั่น เห็ดตะไคร้มาออกหยังอยู่นี่ หากเขาว่าโนนนาเรานี่เด้ บ่อนเห็ดไข่ออก เราบ่ฮู้ว่าบ่อนใด นี่นี่ เก็บลำเก่าเขาเจ้า สองดอกนี่ โอ้ย หมุนบนอากาศ จะตั้งไว้ก่อน คิดว่าตาลายเด้พี่น้อง หิวข้าวจนว่าสั่น เดี๋ยวมาเห็นดอกนี้ ว้าย มาเห็นดอกนี่แหละ คือมันบ่แตกตัวนี้ หิวข้าวเลย ท้องก็ฮ้องอยู่อกๆ สับ เบิดบ่บัดนี้ ออกมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งกะต่าเบิ่ง หยุดก่อน เหนื่อยจังเลย หิวข้าวจนสั่น นี่ อันนี้คือเห็ดของเฮาเนาะ มีแต่จุ่มล้วนๆ อย่าบีบกระตุกติ นี่ มีแต่เห็ดจุ่มล้วนๆ เด้อพี่น้องนี่ บ่ค่อยมีเห็ดบาน มีอยู่ บ่นะเนาะ เอ้า ปกกะต่า ไม่ตองนี่ เอา จับปก ข่อยบ่มีมือ โอเคจ้าพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อเนาะ ขอบใจเบิดสู่ผู้สู่คนที่ติดตาม แล้วก็ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้สาวชื่นแหน่เด้อเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้ว สบายดีจ้า